สวัสดีค่ะ ก็พบกับ chasedaa กันอีกแล้วนะคะ อันนี้เราจะพามาแต่งลุคแบบ natural look ของเรานะคะ เวลาเราไปมหาลัยหรือว่าเราอยากไปเจอเพื่อนๆแบบว่าเที่ยวเที่ยวเล็กๆน้อยๆก็จะแต่งหน้าอย่างนี้ไปนะคะ โอเคค่ะ งั้นก็ไปเจอกันที่ลุคนี้ได้เลยนะคะ ไปดูกันว่าแต่งยังไง เจอกันค่ะ โอเคค่ะอันนี้เราก็จะมาเริ่มแต่งหน้ากันนะคะ แต่งลุคนี้ตลอดถ้าไปมหาลัยถ้าแบบมีโอกาสนะคะ อย่างเช่น มีงานมีอะไรอย่างนี้ก็จะแต่งลุคนี้ แต่ว่าบอกไว้ก่อนนะคะว่าทางเราไม่ได้เป็นคนชอบแต่งหน้าทุกวัน เวลาไปมหาลัยถ้าแบบมีคนเคยเห็นเราอะนะจะไม่แต่งหน้าเลยจะหน้าแบบนี้ไปมหาลัย แต่ว่าผมก็ไม่เต็มขนาดนี้นะม้วนผมมาให้ทุกคนดูนะ อันนี้ประมาณนั้นก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ อันนี้เราก็จะเริ่มด้วยการลงสกินแคร์นะคะ ลงพวกครีมแดด มอยเจอไรเซอร์ แล้วก็ตัวต่างๆ น้ำแร่โทนเนอร์นะคะ อันนี้ลงเสร็จแล้ว อันนี้นะคะเราใช้ครีมกันแดดของ Biore รุ่นนี้เลย มันเหมาะกับคนหน้าแห้ง แต่ถ้าทาไม่เยอะก็หน้ามันก็ใช้ได้งั้นก็มาเริ่มกันต่อเลยนะคะ อันนี้เราจะมาลงที่ตัวผิวก่อน เป็นคนผิวหน้ามันมีพวกรอยสิว รอยดำจากแผลเป็นนะคะ เราจะลงทั้งหมดเนี่ย มันจะมี 3 ตัวบ้านที่เราลง ก็คือถ้าเป็นประจำอ่ะ เราจะลงแค่คอนซีลเลอร์ แล้วก็จะมีรองพื้นอ่ะตอนท้าย แล้วอันเนี้ยจะเป็นใต้ตานะคะ อันนี้ใต้ตานะคะจะเป็นของ Canmake อันนี้จำไม่ได้ว่าอะไร เพราะว่าใช้นานมากแล้ว ดูจากสภาพว่าน้องลอกหมดแล้ว อันนี้ก็จะเป็นตัวคอนซีลเลอร์ของ The Saem นะคะ สี 1.5 ค่ะ ก็ถ้าในลุคธรรมดานะคะ เราก็จะมี 2 อย่างที่จะลงใช้ในการลงก็จะมีแปรงกับฟองน้ำ แต่วันนี้เราจะมาลงกันน้อยๆนะคะ เราก็จะใช้ตัวคอนซีลเลอร์ตัวนี้ก่อนเลย แปะอันดับแรก มาเริ่มกันที่เอาคอนซีลเลอร์นะคะ แต้มในรอยสีแดงก่อน อันไหนที่ทุกคนมีรอยก็ปิดตามรอยที่ทุกคนต้องการได้เลยนะ
어두운 불빛 아래 촛불 하나
แต่เราแนะนำว่าถ้าเป็นของ The Saem ตัวเนี้ยปล่อยให้มันแห้งสักนิดนึงแล้วค่อยเกลี่ย เพราะว่าไม่งั้นมันจะหายไปกับฟองน้ำกับแปรงเลยนะคะ เราจะไม่ใช่คนซีเรียสกับพวกรอยมากนะ แบบว่าอาจจะแบบว่าไม่ได้ปิดกริบกับรอน้องแห้งค่ะ จากที่รอน้องแห้งนะคะ เราก็จะป้ายตัวคอนซีลเลอร์ของ Canmake ไว้ใต้ตาสักเล็กน้อย นี่คือใต้ตาดำอะใต้ตาก็ดำมาก แล้วก็เปลือกตาดำมาก คือแบบน้อง มาเกลี่ยกัน อันนี้เราจะเกลี่ยตัวใต้ตาก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแห้งแล้วมันจะตกลง เห็นไหม มันก็จะกริบขึ้นนิดหน่อย คือแบบว่าใครไม่ได้เป็นคนผิวแบบว่าใครไม่ได้เป็นคนที่ใต้ตาแบบว่าเปลือกตาดำอะไม่จำเป็นต้องลงแบบเรานะ ลงแค่คอนซีลเลอร์รอบๆนิดหน่อยก็พอ แต่ว่าเราเป็นคนเปลือกตาดำด้วย ก็เลยต้องลงให้เปลือกตาขาวนิดหน่อย เห็นไหมสภาพผิวก็จะดูเป็นคนแบบนอนเหมือนนอนเต็มอิ่มมา8 ชั่วโมงเต็มอะไรอย่างงี้ เห็นไหมมันจะไม่ได้ปิดขนาดนั้นอะตัวคอนซีลเลอร์เนี้ยมันบางและเบา เบาแบบกริบหายไปกับพื้นโลก หายไปกับพื้นหน้าเรานั่นแหละหายไปกับฟองน้ำด้วยอันนี้เราจะไม่ได้ปิดรอยสีแดงที่แก้มเลยนะเพราะว่าน้องจะให้น้องเป็นเลือดฝาดเป็นสีแดงของเราแบบเป็นสีแก้มของเราไปเลยผิวก็จะประมาณนี้นะคะแล้วก็ไปขั้นตอนต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ อันนี้เราใช้ของลาการนะคะเป็นตัวบัตรสีดำแล้วก็พับของเขาลาการเหมือนกันนะคะอันนี้เพื่อนซื้อให้เพื่อของวันวาเลนไทน์น่ารักไหมสำหรับเราใช้นี้ก็โอเคนะมันก็จะเป็นแบบว่าเปลี่ยนค่า pH ตามแบบอุณหภูมิเห็นไหม น้องจะออกแบบสีชมพูแบบ ว่าเหมือนบาร์บี้อะแต่เราไม่ได้มีตัวก่อนนะเรามีแค่ตัวเดียวก็คือตัวนี้เพราะว่าเพื่อนซื้อให้ ค่ะเกลี่ยไปเลยค่ะ เกลี่ยตามใจชอบเลยเนาะทุกคนแบบว่าชอบแบบไหนเกลี่ยแบบนั้น มันจะมีวิธีเกลี่ยแก้มหลายแบบมากมันจะมีแบบบางคนก็ไว้ตรงหน้าแก้มใช่ไหมแล้วก็ปัดเฉียงขึ้นหรือว่าจะปัดแค่ตรงหน้าตาอะไรเงี้ย ก็จะแบบได้คนละแบบอันนี้ถ้าปกติเราจะ เอาหน้าแก้มนิดแล้วก็ปัดเฉียงขึ้นเพื่อให้หน้ามันดูแบบไม่ใหญ่นะคะน้องน่ารักมากๆโอเคค่ะทำอีกข้างหนึ่งให้เท่ากันนะคะ โฮ้ยน่ารักแล้วเอาจริงพอออกจากบ้านจบออกจากบ้านแล้วขั้นตอนต่อไปอย่างต่อเนื่องเราจะใช้แป้งศรีจันทร์ตัวนี้มันไม่มีเบอร์ด้วยนะ เป็นศรีจันทร์ Compact Foundation นะคะสีมันใช้ได้กับทุกคนเลยนะแล้วก็ที่จริงอ่ะเขาจะมีตัว ฟองน้ำมาให้ด้วยแต่ค่อนข้างที่จะ รู้สึกว่าถ้าใช้ฟองน้ำมันจะแน่นไปในทุกๆวันแล้วเดี๋ยวมันจะตกร่องนะคะแล้วก็จะเอาแปรงหัวพุ่มๆใหญ่ๆอย่างนี้เคาะ นิดนึงเอามาตบพวกใต้ตา เล็กน้อยนะคะเพราะว่าตบให้น้องมันแบบเซตตัวนิดนึงอ่ะมันจะมันไปสำหรับแบบว่าในทุกๆวันนะคะเพราะว่าปกติอ่ะแดดประเทศไทยมันร้อนพอมันร้อนมากๆเนี่ยเราก็ต้อง ใช้พวกแป้งอ่ะเซตสักนิดนึงเพื่อให้เวลาออกไปอ่ะมันไม่เมือก อันนี้จำเป็นนะคะทุกคนแนะนำโอเคค่ะอย่างต่อไปนะคะเราก็จะมาทำ contour กันเราจะใช้ Oh My Blush นะคะเป็นตัว contour เบอร์11นั่นเองก็ น้องจะมีทั้งแบบว่าเป็นสี contour ใช่ไหมมันจะออกแนวน้ำตาลนะ แล้วก็จะมีอี glitter สีทองนี่นะ คือ pigment น้องก็จะแบบว่าออกทองทองเลื่อมๆหน่อย เอาแปรง มาเคาะไว้เหมือนเดิม บีบแก้มค่ะ บีบแก้ม อะไรวะไล่
Cause your love is so sweet, you are my everything. 첫날 밤에
ส่วนใหญ่เราจะไล่ที่คางกับ ตรงนี้นิดนึงนะคะ มันจะไม่แบบว่า หน้าอ้วนอะเนาะเพราะว่าเราหน้าใหญ่ อ๋อ ที่สำคัญเลยนะคะย้ำว่าอย่าลืมหน้าผาก ถึงคุณจะไม่ได้เป็นคนหน้าผากกว้างแต่ก็แนะนำว่า ให้ลง นะคะย้ำว่าให้ลง เพราะไม่งั้นหน้าเราจะสว่างอยู่แค่จุดเดียวก็คือจุดนี้จุดนี้จุดนี้เห็นไหม วัน ไล่จมูกกันดีกว่าก็ contour เหมือนเดิมเลยแล้วก็ก๊กก๊ก ก๊กก๊กแก๊กก๊กแบบนี้นะ ก็ไล่ไป จมูกเยอะเกิน เพราะว่าเราเป็นคนไม่มีจมูกเลยทุกคนมันต้อง light อะเพราะว่ามันไม่ light ก็คือแบบว่า น้องจะกลายเป็นนางแบบ แบบเลย ก็จะดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ เห็นไหม ต่อไปนะคะก็จะไปที่คิ้วกันเลยดีกว่า จะใช้ของน้องชัดนะคะ อันนี้มันนานมากแล้วอะนานเก่าเลยดูดิแตกหมดเลย น้องชัดนะคะ แต่ว่าใช้แปรงของคิวเพชรนะ เพราะว่าของน้องชัดแปรงมันแบบว่าแตกออกอะแปรงของคิวเพชรมันจะอันนี้มากกว่า มันจะแบบทรงตัดมากกว่า เราก็เลยจะเอามา adapt กันนะคะ ก็คือตามนั้นว่าเราจะ นิ้วกูด เอ้ย นิ้วขูด นิ้วกูดอะไรวะ เราจะใช้สีตัวนี้นะคะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เขียนตามทรงที่ทุกคนต้องการเลยนะคะ ถ้าใครทรงอยากได้คิ้วโก่งก็โก่งไปเลย ใครอยากได้ตรงก็ตรงแบบเกาหลีเกาใจ ปัดให้มันเป็นทรง <coughs> เสียงแหบปัดให้มันเป็นทรงนะคะ อย่างนี้ ปัดคิ้วเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมากรีดเขียนคิ้วกันเลย
후회하지 않아. 오직 너를 위한 변하지 않는 사랑으로.
เริ่มมีคิ้ว เริ่มมีคิ้ว เริ่มมาแล้ว เริ่มมา ไปเลย นี่ เห็นไหม จะต่างกันแบบชัดเจน เขียนอีกข้างกัน เจอกันอีกข้างค่ะ ปึ้ง ก็จะได้คิ้วทั้งหมด2ข้างเลยนะคะ ประมาณนั้น ปกติเราก็จะใช้ตัว คิ้วเพส พีช นะคะ แต่บางครั้งก็จะใช้ของ NYX ที่ไทยไม่มีแล้วว่ะ ไม่เห็นเคาน์เตอร์ NYX แล้วป่ะ เหมือนเขาจะยกออกไปเลยอะ เศร้าจัง นี่เราจะเลือกสีนี้ ฟึบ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  เป็นสีเบจของตาที่เราแต่งตลอดเลย ก็จะเป็นสีนี้ไหม ตาก็จะดูมีอะไร แล้วเราก็จะเอาอันเดิมเนี่ย วางบนนิดนึง แล้วก็ เกลี่ยมา ที่จริงใช้แป้งอันเล็กก็ได้นะ แต่เราขี้เกียจหยิบมาแหละ แล้วก็เอาอันนี้แหละ ลากไปถึงกลางตา ให้สีมันแบบ มัน continue กันอะ สีต่อไปก็จะเป็นสีโทนแบบ สีนี้นะคะ จิ้มๆไปเห็นไหม pigment ก็คือพูดเลยว่าฆ่าไม่ตาย น้องแบบตลอดไป ติดทนตลอดไป แต่ที่จริงถ้าใครเป็นคนที่เปิดตามันมากๆ ก็แนะนำให้ใช้ eye primer ก่อนนะ ให้มันแบบ มันติดมากกว่านี้อะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเราไม่ได้แบบคิดมากก็แต่งอย่างนี้ไปเลยก็ได้ นี่ เห็นไหม จะดูมีมิติมากขึ้น เอาสีชมพูอะไล่ขึ้น เห็นไหม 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 เห็นความต่างไหมทุกคน แบบเงียวเงียวเงียวนิดนึงอะ คือเราไม่ได้เป็นคน อันเนี้ย ถ้าเป็นลุคธรรมดา เราจะไม่ได้แต่งตายากนะ เราจะแต่งตาปกติเลยทั่วไปเลย ไม่ได้มีไล่สีเฉดสีแบบว้าวแบบ10สีอะไรเงี้ยไม่มี ก็แต่งทั่วไปอะ ปกติ เฮ้ยสวยแล้วเอาจริงสวยแล้ว แค่นี้สวยเลยจบจบ แต่ไม่จบยังไม่จบ เอาแป้งหัวแบบนี้นะคะ มาทาเปลือกแต่ว่าไล่อย่างเงี้ยเข้าไป ให้เป็นเหมือนอายไลเนอร์ มันจะดูมีมิติ มากยิ่งขึ้นแล้วเราก็จะใช้ เอาตัวนี้นะคะ ปึ๊บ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  ตาก็ดำอยู่แล้วนะยังจะเอาสีดำมาใช้ ว้าว แค่นี้เลย วิธีต่อไปนะคะ เราก็จะมากรีดอายไลเนอร์กันเลย จุดยาก จุดยากแล้ว จุดยาก ปกติเลยอ่ะ เราจะใช้ตัว นี้เป็น Maybelline เจลกับแปรงหัวแบบนี้ เนื้อน้องจะเป็นแบบเนี้ย เนื้อน้องจะเป็นแบบออกเจลเจล พูดเลยดี ดีมาก แต่มันใช้ยาก มันเลอะแล้วแบบมันต้องเอามาแบบมาเกี่ยบนมือตรงนี้ด้วยอะเราก็ช่วงนี้ขี้เกียจอะเนาะ เราก็จะ ใช้ทางลัดโดยหาอายไลเนอร์ใหม่ ก็คือน้องตัวนี้นะคะ น้องชาดนั่นเอง Brow It นี่คือหัวน้องแบบเห็นปะ เล็กตะโกนแบบตะโกนว่าเล็กเลยอะไรเงี้ย เราเป็นคนไม่กรีดตางอน เราเป็นคนกรีดตาตรง เพราะว่าไม่งั้นตาเราจะ สั้นกว่าเดิม แล้วก็ตาเราก็จะไม่โตเหมือนเดิม ตาไม่สวยอะ่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเป็นคน เน้นแบบกรีดตรงเลยดีกว่า ก็ดูวิธีกรีดกันดีกว่า ไม่รู้ว่าทุกคนจะเข้าใจไหม แต่จะกรีดให้ดูนะ เห็นไหมว่ามันจะตรงนี้เลยฟึบแต่ว่า เราจะต้องเติมข้างนิดนึงนะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะตัดมาก ก็จะมาเติม
변하지 않는 사랑으로 All I ever want is your love.
เห็นความต่างไหม ตามันจะดูโตขึ้น แต่ว่าอันนี้แนะนำ อันนี้คือปกติอะเราจะไม่ได้กรีดสั้นเท่านี้นะ มันก็จะกรีดยาวกว่านี้ เพราะว่าถ้ายิ่งกรีดยาวอะตาจะยิ่ง เฉี่ยวขึ้นนะคะ แล้วกรีดเพิ่มนิด แบบนี้เลย นี่เห็นไหม ตาข้างนี้มันจะดูแบบ สวยสวิงวิ่งเวอร์มาก แต่ว่าข้างนี้จะแบบยังไม่มีอะไร งั้นไปเจอกันอีกข้างดีกว่าค่ะ นี่ทุกคนดู แค่เรามีอายไลเนอร์นะคะ ตาเราก็จะดูสวยขึ้นล้านเท่าบอกเลย จะมาบอก trick ในการกรีด eye นะคะ อันนี้เราใช้ของน้องชาร์ต Brow It นะคะ เบอร์สีน้ำตาล เพราะว่าไม่อยากให้ มันแบบว่าดูดุขนาดนั้นก็เลยเป็นสีน้ำตาลเข้มทริคแรกเลยรู้สึกว่าเราอะดึงหางขึ้นนิดนึงแล้วก็กรีดลงมันก็จะแล้วก็ ให้เชื่อมกับปลายห่วงตาตรงหางตา พอเชื่อมปุ๊บ ก็จับเป็นสามเหลี่ยมตัดขึ้นมาข้างบนมันก็จะกรีดง่ายขึ้นนะคะพอหลังจากกรีดอายเสร็จนะคะเราก็จะต้องมาเติมอายไลน์ตัว palette อีกรอบหนึ่งแต่ว่ารอบนี้เราจะใช้สิ่งที่ทำให้ตาเราดูมีอะไรมากๆสีนี้เลย ตึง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  เอานิ้วปาดแต่ว่าอย่าให้โดนตัวอายไลเนอร์นะเพราะว่าไม่งั้นมันจะดูแปลกๆไงไม่รู้อะ เอาให้ตรงหัวตานะเอ้ยแค่ตรงกลางตานะ ปุ๊บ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  ประมาณนี้นะคะแล้วเราก็จะเอาสีขาวตัวนี้เลยเอาหัวแบบนี้ก็ได้ค่ะแล้วก็มาจิ้มตรงหัวตานะคะ วิธีต่อไปนะคะเราก็ ตัดขนตาดีกว่าค่ะขอบอกไว้ก่อนนะคะว่าน้องสาวอะที่จริงเราเอามีที่ตัดขนตาแหละแต่ว่าคือน้องอะเอาไปพอน้องเอาไปอะเราก็ ไม่มีใช้ก็เลยต้อง แล้วแต่ต้องอัดคลิปให้ทุกคนไงแล้วน้องไม่ได้อยู่บ้านอะไรเงี้ยก็เลยขี้เกียจเดินไปเอาด้วย เราก็เลยจะมาเอาตัวใช้วิธีดั้งเดิมที่คนหลายคนก็ใช้กันนะคะก็คือการเอาไฟลนไม้หนักไม้อะแล้วก็เอามันดัดขึ้นอย่างนั้นนะโอเคค่ะตัวเดิมเลยบราวน์อิทเหมือนเดิม สีดำของน้องฉัตรนะคะเริ่มปัดกันดีกว่าอันนี้เราจะปัดเลยเพราะว่าเราไม่มีดัดแล้ว น้องเอาไป เอามาคืนด้วยนะ บอกผ่านคลิปนั่นแหละ คือตัวเนี้ย มันจะปัดง่ายกว่าตัวอื่นที่เราดูนะเพราะว่า ตัวเนี้ยมันจะเป็นซี่ๆเลย แล้วขนตาก็จะไม่พันกันแล้วก็จะฟูฟ่อง นี้ ยังไม่เห็นเพราะว่ายังไม่ดัดรอก่อน ทำอีกข้างให้เหมือนกันเลยนะคะแต่ข้างขนตาข้างเนี้ยข้างที่เรากำลังทำอยู่อะ ไม่ค่อยมีเลยเพราะว่า หลังจากที่ต่อขนตามาน้องก็จะหลุดร่วงตามสภาพอะค่ะ ซึ่ง ขนตาจริงก็หลุดด้วย อยากกลับไปต่อขนตามากเลยอะแต่ว่ามันไม่มีเวลาไปต่อเลยช่วงนี้งานเยอะมากเลยทุกคนแบบว่าทั้งการบงการบ้านเลยขนตาก็จะสะพรึงตรงนี้เลยแต่ว่ามันต้องดัดก่อนนะมันก็จะเห็นมากขึ้นใช่ไหมเดี๋ยวไปดัดกันวิธีการดัดของเราก็คือดั้งเดิมสไตล์ไทยแบบไทยเดิมมากคือการใช้ไม้นี่ เป่าให้มันกระจายตัวนิดนึงเดี๋ยวมันร้อนเกินแล้วตาเราจะไหม้นะคะ เอาที่รัดลนแล้วมา ดันขึ้น ก็ดันขึ้น เห็นไหม แนะนำว่าอย่าให้ร้อนเกินไปนะเพราะว่ามันจะไม่ค่อยดีต่อมันแบบมันจะลวกตาเอา ประมาณนี้เห็นไหม ตาตื่นเลย ตาตื่นเลย อย่าลืมนะคะทำข้างล่างด้วยนะขนตา อย่าลืมทำขนตาข้างล่างนะ เพราะว่ามันจะดูไม่สมประกอบกันเท่าไหร่ ถ้าเราแบบทำแค่ขนตาบนแล้วมันสะพรึงมาก แต่ข้างล่างมันแบบไม่มีเลย ทาดาน ล่างแล้วนะคะ มีขนตาล่างแล้ว นี่อย่างนี้เลย ปิดจบที่ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ก็ใกล้จบแล้วก็คือนั่งลิปนั่นเอง อันนี้เห็นลิปใน TikTok เนาะเขาใช้กันเยอะก็ซื้อมาลอง ก็ สำหรับเราก็รู้สึกว่าไม่ได้แย่นะคะ แต่ว่าก็เฉยๆ มันไม่เหมือนกันนะทุกคน บางคนก็ชอบ บางคนก็ไม่ชอบแบบแล้วแต่เลยว่าความชอบของแต่ละคนเป็นยังไงนะคะ อันนี้มาทากันดีกว่า อันนี้เบอร์0เลยวะ จำไม่ได้อะ จำไม่ได้ว่าเบอร์สีอะไร แต่ว่าสีแดงอะ โอเคค่ะ ก็จบที่หน้าตา finish look ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูกันค่ะ รอแป๊บนึง นี่เลยค่ะ finish ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ตาก็จะแน่นๆนิดนึงนะคะแบบนี้เลย อันนี้ถ้าใครชอบก็สามารถไปแต่งตามกันได้นะคะ อาจจะ ต้องขออภัยด้วยถ้าสอนแบบว่ากระตุกกระตักนิดนึง เพราะว่าแบบทำการแต่ว่าทำคลิปแต่งหน้าครั้งแรกเลย ถ้ามีอะไรก็สามารถติชมได้ใต้โพสต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ เราจะไปอ่านทุกคอมเมนต์เลย ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ฝากติดตามคลิปอื่นๆด้วยนะ แล้วก็จะมาทำแบบว่า คลิปสไตล์เราเนี่ยแหละให้ทุกคนดู ถ้าชอบก็ กดกระดิ่งไปด้วยนะคะทุกคน ก็ขอไปก่อนนะคะทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย